เมื่อวานมันแกนอะไรวะ
มันมันมันต้องก่อเริ่มไหน
ต้นเป็นไรอ่ะต้น
นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นไฟนี่ถูกไหม
นี่อะไรอ่ะไส้กรอกเหรอ
ใช่ใช่
เหรอ
มะม่วงไม่ได้มันอ้วน
อ่ะ
ชิ้นเดียวได้ไหม
แต่ขายได้ใช่ไหมไม่ตั้ง
ของพี่ฟ้าหนึ่งชิ้นโอเคหนึ่งชิ้น
เดี๋ยวโทรหามัน
ใคร
อันนี้ไลน์ของขับ
ใครของอิงฟ้าหนึ่งชิ้น เจ็บหัวใจ ของพี่ฟ้าชิ้นเดียวเองเหรอ
สวัสดีครับ เก้าพันแปดร้อยคนแล้ว
ชิ้นเดียวเองเหรอ
ใช่ใช่หนึ่ง
เร็ว
พี่เต้
ชิ้น
ๆปฐมฤกษ์
จับก่อน
ชิ้นเดียวก็ชิ้นเดียวอ่ะ
พี่เต้จับก่อน อ่ะไม่ว่าง
อันนี้กะปิ กินไม่เป็น
ใครได้ดูขอให้รวย
แต่ก็เยอะนะ
อุ้ยน้ำลายจะแตก
เดียวเอง
พอแล้วหนึ่งชิ้น
พี่เต้จับ
เมื่อกี้มันครึ่งชิ้นนะ
จับให้หน่อยได้ไหมครับ
ถ้าหนึ่งชิ้นมันต้องเป็นแบบอย่างเนี้ย
หนูจะมัดผมให้น้องชาลอตครับ
เขาบอกหนึ่งชิ้นนะไม่ใช่หนึ่งลูก
หนึ่งหนึ่งชิ้น มันชื่นใจเข้าใจปะ
สวยขึ้นคุณภาพขึ้น
อืม
หนูดีบอกให้เอาไปเอาอะไรวะ
เก็บไว้เก็บไว้
ดูถือให้
ตอนนี้งาน
ไม่กินแล้วไม่กินแล้วเก็บไว้
เริ่มแล้ว
ชื่นใจ
พี่ฟ้าไปหาสเปรย์มาเร็ว